เนาะนี่มาด้วยกันเหรอคะโอ้โหดีมากเลยมากี่ครั้งแล้วคะ สองครั้งแล้ว โอ้เพิ่งรู้โอ้โหตอนนี้มาเรื่อยๆได้เลยนะคะทุกวันได้เลยแจกเวลานี้เหมือนเดิมนะคะลุงออสน่ารักมากอายุแปดเจ็ดสิบห้าแล้วนะคะมีลูกกี่คน เหรอ เหลือสองคนตายายลูกเสียหมดแล้วแล้วมีหลานไหม หลานก็ไม่มีเดี๋ยวอยู่สองคนตายายแล้วคุณยายทานยังไงอ่ะ โอ้ตกบันไดขาไม่ค่อยดีเลยเดินไม่ได้ก็เลยไม่ได้มานะคะโอเคโอเคก็ยินดีมากๆเลยที่ลุงมาแล้วมาทุกวันนะคะนะฮะจะได้ เอาอาหารไปเผื่อคุณยายด้วยนะคะท่านแรกผ่านไปท่านที่สองเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมคะชื่ออะไรนะคะ ชื่อจะเป็นชื่อเล่นชื่ออะไรคะ พี่โป้งโป้งเหน่งโป้งเหน่งอยู่ที่ชุมชนไหนคะ เฉลิมชาตินะคะมากี่ครั้งแล้วคะ เพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกมาแล้วรู้สึกประทับใจอะไรบ้างไหม
เพิ่งมาเมื่อกี้
เพิ่งมาเมื่อกี้นี้เองนะคะแล้วมาที่นี่ดีไหมอ่ะดูแล้วอ่ะ ดียังไง เป็นระเบียบเรียบร้อยดีขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ อีกท่านหนึ่งคุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อในชื้นอินทราจันทร์ครับ
เชิญลุงเชิญมาที่นี่กี่ครั้งแล้ว
มาตั้งวันแรกเลยครับ
มาตั้งแต่วันแรกเลยลุงเชิญชอบอะไรที่นี่ชอบอะไรที่สุด
ชอบความระเบียบครับ
ชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยที่นี่ที่สุดไม่ต้องไปแย่งกันเนาะปรบมือให้ลุงเชิญ ลุงชื่ออะไรคะ
ตุ๋ยครับ ลุงตุ๋ยบรรเทา
ลุงปุ๋ยลุงปุ๋ยอยู่ชุมชนไหน
หลังอู่สังกิตครับ
โอ้มากี่วันแล้ว หลายวันแล้ว มาทำไมที่นี่ชอบอะไรถึงมาเรื่อยๆ
ว่ากับข้าวอร่อยดีครับ
กับข้าวอร่อยดีน่ารักมากและอีกท่านหนึ่งสวัสดีค่ะลุงชื่ออะไรคะ
ละเอียดครับ
ลุงละเอียดอยู่ชุมชนไหน
วัดพุทธครับ
วัดพุทธ นะคะชอบอะไรที่มาที่นี่
น้ำใจครับ
ชอบน้ำใจโอ้โหไม่ปรบมือยังไงอ่ะ ที่นี่มีน้ำใจมากๆนะคะแล้วก็ขอให้ลุงมาทุกวันด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะเอาละเดี๋ยวจะถึงเวลาแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแจกให้กับคุณลุงทั้งห้าท่านนี้ก่อน มา ใช่โอเคงั้นขออนุญาตให้คุณลุงนะคะอ่ะให้ให้หยิบท่านละหนึ่งอันเลยนะคะ แล้วก็ แล้วก็เอาขนมมาขนมมานะคะ